โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กับ อี พี ที่สองครับ การค้นหานินจาที่เร็วและแข็งแกร่งที่สุดครับ วันนี้เราก็ได้คู่ซิงนะครับ นั่นก็คือท่านรุ่นที่สอง Tobirama ครับ ปะทะกับ raikange ครับ จากหมู่บ้านคูโมะงาคุเระ มาครับ คาถาน้ำปะทะกับร่างกายครับ เดินเข้มมาครับ Tobirama เปิดสาก ว่าไงครับ raikange โอ้โห เปลี่ยนร่างเป็นร่างสายฟ้าครับ ใส่ครับ Tobirama ยังใช้คาถาน้ำสวนกลับได้ครับ โอ้โห raikange เร็วมากครับ คาถาทอร์นาโดน้ำ อัปพัทไม่ได้ครับ บล็อกได้อยู่แต่ก่อแตกนิดนึง raikange ก่อแตกแล้วครับ โดน Tobirama ศอกแต่โดนศอกสวนกลับครับ โอ้โห คาถาน้ำ คาถาน้ำอย่างแรง คาถาน้ำคูณสามครั้งครับ โอ้โห ถ้าหากินครับ โดนอัปพัทออกมา raikange สวนกลับบ้างครับ โอ้โห raikange เอาอีกแล้วครับ สายฟ้ามาแล้ว ศอกได้ไหม ยังไม่ได้ครับ ศอกจะมาหรือเปล่า โอ้ โดนท่าไม่ตายของท่าน Tobirama ศอกใส่เรียบร้อยครับ โอเคครับ หลอดเลือดเสมอกันแล้วครับ raikange จะอัปพัทอย่างแรง อัปพัทมายังสวน โดนคาถาน้ำไป คาถาน้ำ ถมน้ำแรงแรงครับ ทอร์นาโดน้ำต่ออัปพัท Tobirama โอโดนศอกเข้าไปครับ ไกลมากครับ โดนศอกของ raikange ต้องระวังหน่อยครับ Tobirama raikange โอ้โห โดนสวน โดนสวนด้วยคาถาน้ำครับ ว่าไงครับ Tobirama โอ้โห raikange ร่างสายฟ้ามาอีกแล้วครับ ศอกใส่ครับ มีโอกาสใช้ศอกใส่ โอ้โห หลบข้าไม่ตายของฮารุที่สองได้ครับ แต่ยังโดนทอร์นาโดน้ำอยู่ คาถาน้ำอย่างแรง ศอกได้ไหม ศอกได้ไหม ทอร์นาโดน้ำ โอ้โห ถ้าหากินเรา Tobirama มาแล้วครับ เจาะด้วยคาถาน้ำอัปพัทต่อครับ คาถามังกรน้ำ โอเคครับ Tobirama ได้เปรียบแล้วครับ จะสวนกลับครับ สำหรับ raikange ครับ ด้วยกระบวนท่าครับ กระบวนท่าที่แข็งแกร่งของเขาครับ จะสวนกลับได้ไหม มังกรน้ำครับ ไม่ให้เบงครับ ไม่ให้เบง เรียบร้อยครับ เลขแรกครับ Tobirama ชนะไปครับ เลขสอง raikange จะสวนกลับได้ไหม จะแก้ตัวได้ไหม โอ้โห ปาระเบิดไปเลยครับ สำหรับ raikange แล้วก็แปลงร่างครับ มาเป็นสายฟ้าอัปพัทเข้าไป จะสวน โอเคครับ raikange มาจริงครับ สำหรับเลขสองนี้ แพ้ไม่ได้ครับ โอ้โห ศอกใส่ครับ โห หลอดเลือดของ Tobirama มังกรน้ำสวนกลับใส่ครับ raikange มาครับ raikange บอกว่าไม่ยอมครับ raikange ทุบครับ ทุบด้วยฝาตีน แต่โดนคาถาน้ำ มังกรน้ำ Tobirama น่าจะเสียเปรียบครับสำหรับเกมนี้ครับ ทอร์นาโดน้ำ อัปพัทหลัง raikange โดนคาถาทอร์นาโดน้ำอัปปพัดอีกแล้ว แต่สวนกลับด้วยกระบวนท่าที่แข็งแกร่งอีกแล้ว กระโดดไปมาโดนคาถาน้ำแข็งเข้าไป raikange สวนกลับด้วยหมัดครับ raikange ศอกอัปปะไม่ใช่ครับอัปปพัดใส่ครับ โดนสวนกลับด้วยทอร์นาโดน้ำมังกรน้ำโอ้โห แต่ถือว่าหลอดเลือด raikange ยังได้เปรียบครับ raikange ศอกไม่โดนครับเอาเปลี่ยนร่างเป็นสายฟ้าอีกแล้ว raikange ศอกได้ไหมเจอทอร์นาโดน้ำ โอ้โห Tobirama พยายามแก้แก้ทางด้วยคาถาทอร์นาโดน้ำครับแต่ตอนนี้โดนอัดนะครับ ทอร์นาโดน้ำครับโอ้โห combo โอ้โห combo สามครั้งครับ มาไงครับ raikange ยังโดนอัดอยู่แต่หลอดเลือด raikange ยังได้เปรียบครับ โอ้โหทุบอย่างแรงครับศอกไม่โดนครับ อัปพัทโอ้โหโดนโดนฝ่ายเดียวครับเป็นกระสอบทรายนะครับสำหรับโทบิ ต้องใช้คาถาน้ำสกัดออกมา raikange ครับ สวนกลับด้วยขบวนท่าอีกแล้วครับรู้จุดอ่อนกันรุ่นที่สองครับทอร์นาโดน้ำกันอัปพัทหลัง raikange โดนอีกแล้วครับขาน้ำแข็งครับแล้วสวนกลับด้วยศอกหลังครับโอ้โห หลอดเลือดจะไปครับ Tobirama โดนปาระเบิดเรียบร้อยครับเสมอกันหนึ่งหนึ่ง ต้องตัดสินด้วยเกมที่สามครับสำหรับคู่นี้ สมกับเป็นคู่ที่แบบสิงครับ มาครับโอ้โหเปิดสามา Tobirama ใส่ก่อนครับแต่โดนหมัดอย่างแรงของฮัน raikange ออกมา ทุบไม่โดนครับเพราะว่าเหาะเหินอยู่มังกรน้ำสวนกลับ โอเคครับ raikange ยังโดนคาถาต่อด้วยทอร์นาโดน้ำเป่าน้ำครับ โอ้โห มังกรน้ำครับใส่ต่อวิ่งเข้าไป คาถาน้ำใส่ เปิดสากทุบไม่ได้ครับ Tobirama ทอร์นาโดน้ำมังกรน้ำโอ้โหแบบ ได้เปรียบครับ Tobirama กลับมาได้เปรียบอีกแล้วครับดูจากหลอดเลือดครับแต่ raikange ไม่ยอมครับ raikange โดนมังกรน้ำอีกแล้ว น้ำมีแต่น้ำครับ สำหรับพันรุ่นที่สองผมมีน้ำยาครับพันรุ่นที่สองบอกแต่โดนหมัดก่อนครับโอ้โห ต้องต้องแก้ไขครับสำหรับ raikange ครับต้องพยายามเล่นศอกให้มากครับ กันอยู่ครับกันอยู่โอ้โหกันสองครั้งครับแต่แตกครับ แตกแต่โดนคาถาหมุดหมัดครับโอ้โห คาถาหมุดหมัดแล้วก็แปลงด้วยสายฟ้ามาแล้วครับ raikange จังหวะศอก ศอกตำนานศอกตำนานเตะรัวๆ โอ้โหเหาะเหินครับแก้ทางด้วยเหาะเหินสะบัดรุ่นที่สองแต่ยังโดนโอ้โหแรงมากครับ โอเคครับหลอดเลือดมาเสมอกันแล้วครับตอนนี้ มันมากครับโดนศอกอย่างแรงครับเสียเปรียบแล้วครับฮัน Tobirama Tobirama ลิ้นพันครับสำหรับผู้ภาคก็ลิ้นพันไปแล้วครับ โอ้โหโดนคาถาน้ำครับ ว่าไงครับสำหรับท่าน raikange ครับสวนกลับด้วยศอกครับ แรงมากครับโอ้โหหลอดเลือดสูสีกันมากครับ โดนคาถาน้ำน้ำแข็งเข้าไปแต่กระบวนท่าของ raikange ก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับเน้นกระบวนท่าครับสำหรับ raikange คาถาหมุดหมัด raikange ยังเล่นแบบกระบวนท่าครับ เป็นจุดอ่อนของ ของฮั่นรุ่นที่สองครับเปิดล่างมาอีกแล้วศอกอย่างแรงครับ Tobirama เสียเปรียบนะครับ Tobirama ต้องพยายามเล่นคาถาน้ำเอาแล้วครับ คาถาน้ำมาไหมหลบ หลบโอ้โหสูสีมากผมนี่ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากครับคาถาน้ำรัวๆครับ Tobirama ขึ้นไป คาถามังกรน้ำ ต้องพยายามเล่นทอร์นาโดน้ำเอาครับโอ้โห หลอดเลือดสูสีกันมากครับแต่สวน raikange raikange ศอก raikange เปิดสายฟ้า raikange เรียบร้อยครับ ซกที่ทองน้อยของฮันรุ่นที่สองไปเลยครับ เราก็ได้ผู้ชนะนะครับก็คือฮัน raikange ครับคือนินจาที่เร็วและแข็งแกร่งที่สุดครับ เอาครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามเพจผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องผม YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ